โอเค ตอนนี้ EP
อะไรนะ
ตอนนี้ Survival EP ที่เท่าไหร่วะ ลืมแล้ว
มันจำไม่ได้หรอกพี่
โอ้โห
เสียใจด้วยนะ
แล้ว ที่นี่ที่ไหนน่ะ
ที่เดิมไงที่เราทำฟาร์มเด็กแล้วเราทำผิดพลาดไปหลายประการ
โอ้ย ไม่ใช่หมายถึงตรงนี้ที่นี่ที่ไหน อ๋อ
ตรงไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงอุ้ยเซิร์ฟหลักเฮ้ยเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag
มันแหลกได้ไงไม่รู้
ต้องรีเซิร์ฟ ขณะที่เรารวยเหล็กแล้วน่ะ สร้างบ้านด้วยเหล็กดีไหมนะ
เออเออ
มาโอเครีเซิร์ฟเลย เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อไม่ต้องรีแล้ว มานอนนอนนอน
มันแหลกนะ
มา
ไปไหนอ่ะ
ไป Nether
โอ้โห แม่งแหลกจังวะ
เดี๋ยวเตรียมของไว้ก่อนเดี๋ยวเตรียมของไว้ก่อนเตรียมของไว้ก่อน นะทำไมไม่ใส่ก่อเหล็ก
ไม่มีเหล็กเหล็กจนตอนเนี้ยไม่มีไม่ค่อยจะมีจะกินอยู่ด้วย
โอ้โหไม่ค่อยจะมีเหล็ก
เอ้ยอย่าเพิ่งไปนะ
มาดูนี่ดิมาดูนี่ดิ น่ะไม่ค่อยจะมีเหล็กไม่ค่อยจะมีเหล็กใช่ไหม น่ะมาดูดิ
โอ้โหกูแหลกตอนนี้ใจเย็นโอ้ขอบคุณมาก บนไหม
โอ้
ว่าเซิร์ฟน่าจะแหลกด้วยแหละตอนนี้
ไป Nether เลย ก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะ มันแค่วางแล้วแบบ
เฮ้ยมีบล็อกป่ะ
มี ไป
โอเค เข้าไป Nether หวังว่าจะไม่แหลก
3ชุดมาใช้ก่อน มาเข้าไปเลย ช้างอ่ะ ปรับช้างให้เป็น32ช้าง เพื่อเราจะหา Nether Fortress เพราะเรายังหาไม่เจอเลยตอนนี้ไม่นั้นเราก็ไป
โอ้
DN ไม่ได้
โอ้แหลกเหมือนกันนะเนี่ย
แหลกดิ เปิดสูงยิ่งสูงยิ่งแหลกอ่ะ และนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เราทำไว้
แล้วของเองแหลกป่ะ
ไม่แหลก
เพราะอะไร
ไม่เคยแย่
เฮ้ยมีลาวา
เรื่องปกติ ระวังหน่อยแล้วกัน เก็บแม็กมาบอกไว้หน่อยไปก็ดี อ่ะ เดี๋ยววางให้
โอ้ยใจเย็น เกือบตกโอ้ยตกเลย
เฮ้ย
พิกลินเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์
เฮ้ยขุดทองเหรอ
ปิด PVP ดีไหมนะ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะกัน โอ้โห
เฮ้ย
It was at this moment Jackson knew.
กูพูดอะไรเนี่ย
รอมาจริงมา อุ๊ย
โอ้โหตีไม่ทันอ่ะ
ตีไม่ไปด้วย
ตีไงถึงจะไปวะ
ทำไม ตีต้องตรงจังหวะมันถึงจะไป
เออ
ใจหมด
มันมาแล้วทำไมมันมีชื่อยิมอยู่
ก็ยิมมันไม่ได้เข้ามามันไม่ได้เข้ามามันก็เลยรีไม่ได้ มีบล็อกติดตัวมันไหมอ้ำ
เฮ้ยพิกลินพิกลินอยู่ข้างหลัง
ช่างมันมีบล็อกติดตัวมันไหมอ้ำ
มีแค่บัฟเฟอร์เกียร์หมดแล้วอะ มาแล้วพิกลินเต็มเลยเพื่อน
หรอ โอ้ อย่าเพิ่งไปตีมันอย่าเพิ่งไปตีมันอย่าเพิ่งตีแต่บางช่วงก็ไม่ปลอดภัย เราจะเอาบล็อกทองกลับบ้านด้วย เพราะมันมีประโยชน์
ประโยชน์ของเราสองคน
เจอนาฬิกาเอ้ยสวิตติ้มเอช
นะ คืออะไรนี่
เหล็กไม่ต้องเอาไปแล้วกัน
ลาวาด้วยตรงนู้นอ่ะ
โอเค เรามาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
นี่ไง อย่าบอกนะว่ามีแค่อ๋อนึกว่ามีแค่นี้ ถ้ามีแค่นี้นี่คือผิดหวัง ไม่ได้แอม
พีคของพีคเลย
โอ้ยทำไมการต่อมันเสีย เกือบตกเมื่อกี้นี้พูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่ามันน่าหวาดเสียว
โอ้โห
ลงไปทำไมอ่ะ อุ้ย เกือบไปมองหน้ามัน
มองตาก็รู้ใจเอาดิ
เฮ้อ มองตาก็รู้ใจ เฮ้ยทางนี้ ทางนี้ ตรงที่มีไฟอ่ะเออนั่นแหละ
โอ้จะตายจะตายใจเย็นพี่น้อง
โอ้ดีจัง
2,000 years later.
ผ่านทางอะนะ โอ้โหมึงปิดสนิทเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยแล้วกูจะไปยังไง
ขุดเอาดิ
เป็นเพื่อนงานเหรอกูไป ดาวมีไว้เบิ่ง
ถึงยัง ถึงยัง
มันบักอีกแล้ว รู้เลยว่าเองแกล้งเราเมื่อกี้เองเอาบล็อกมาบุก
อะไรไม่มี
เออ มึงแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
โอเค
เออ แค่นี้แหละ อ้าว
โอ้โห
บัก